สิบบน แอ๊ดพารวย สูตรที่ห้า มาถึงสูตรที่ห้าแล้วนะครับ พอมองเห็นหลักสิบหรือยังครับ บางสูตรมันอาจจะหลุดนะ อาจารย์ทำมาให้ ไม่ได้คัดกรองนะครับ คัดเฉพาะเป็นกลุ่มว่าน่าจะอยู่แนวแนวนี้ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะ ติดตามกันต่อไปครับเราต้องสืบเสาะสืบหาต้องเค้น ตัวจริงออกมาให้ได้นะครับ ซี ไอ เอส จะพาไปลุย สูตรที่ห้า งวดที่หนึ่งเด่นหลักสิบ ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งก็เก้า เก้าหก มาเก้านะงวดที่สองหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด เลขมันเดินหนึ่ง บวกสองแต้มเดินหนึ่งแต้มเดินหนึ่งแต้มบวกสองแต้ม เนี่ยประมาณนี้ครับ ออกห้าหนึ่งเก้ามาหนึ่ง การเดินเลขการคำนวณ จากสูตร จากสถิตินะ งวดที่สามแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ออกสี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหลักสิบ ยังไม่เคยพลาดสักสูตรใช่ไหมครับ แล้วทำไมมันยัง ไม่ตรงใช่ไหมก็ต้องชน เด่นแล้วก็รองเนาะ เป็นไปได้ งวดที่สี่เก้าหนึ่งสองสามห้า ออกสี่หนึ่งเจ็ด ท่านที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะก็กดที่คำว่าสมัคร ใต้คลิปนะครับ เป็นการช่วยเหลือ กันนะครับงวดที่ห้าเก้าหนึ่งสองสามห้า ออกหกห้าสอง มาห้างวดที่หก สามหกเจ็ดเก้า ออกแปดเจ็ดสามมาเจ็ด งวดที่เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์สอง ออกเก้าศูนย์เจ็ด งวดที่แปด แปดศูนย์หนึ่งสองสี่ ออกเก้าศูนย์หก มาศูนย์ ใจต้องนิ่งครับ คนทำหวยใจต้องนิ่ง นะครับ เพื่อนๆทุกคนสมาชิกทุกคนสมัครแล้วก็ ดูข้อมูลกันไปนะครับ ให้อาจารย์มีสมาธิ แล้วมันจะเกิดผล อาจารย์จะต้องคัด ให้ อย่างละเอียดนะครับสำหรับคนที่สมัคร เป็นสมาชิกกันแล้วนะครับ เก้าศูนย์สามมาศูนย์หลักสิบ รายปีนี่มันจะดีกว่าครับเพราะว่าถ้าผิด งวดแล้วก็งวด ใหม่ มันจะได้ตามข้อมูลต่อเนื่องแต่ถ้าถูกแล้วปุ๊บก็จะได้ตามต่อกันไม่ต้องสมัครกันหลายครั้ง มีทุนก็ยาวๆหน่อย วันที่สิบเอ็ดครับสองเจ็ดสองมาเจ็ด วันที่สิบสอง แปดเจ็ดสองวันที่สิบสาม หกศูนย์ห้ามาศูนย์ วันที่สิบสี่ ห้าสามศูนย์มาสาม ฟังกันไปคุยกันไปนะครับเรื่องสูตรนี่ มันไม่จบสิ้นมันต้อง มีเคล็ดลับอะไรต่างๆเพิ่มเติมการดูการมอง ออกสี่ห้าสามมาห้าสิบหก เจ็ดแปดสองมาแปด วันที่สิบเจ็ด สี่เจ็ดแปด มาเจ็ด วันที่สิบแปด ออกแปดหนึ่งสองมาหนึ่ง วันที่สิบเก้า สองศูนย์สองมาศูนย์หลักสิบ วันที่ยี่สิบ สี่สี่หกมาสี่ วันที่ยี่สิบเอ็ด ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งออกเก้าห้าหนึ่ง มาห้า ยี่สิบสองออกเก้าเก้าศูนย์หลักสิบมาเก้า ยี่สิบสาม สามห้าหกเจ็ดเก้า สามห้าหกเจ็ดเก้า สูตรที่ห้าครับ เดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่งครับเดี๋ยวตามติดกันไปเลย ยอดวิวดูน้อยมากแสดงว่า ระบบยังไม่เปิดค่าการมองเห็นนะโดนปิดกั้น ทุกคนก็ช่วยช่วยกันหน่อยครับคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วก็กดติดตาม กดแชร์ออกไป ให้ เอ ไอ มันได้จับ ถูกว่าช่องนี้มีคุณภาพเหมาะแก่การนำเสนอนะครับ ถ้าทุกคนเงียบดูแต่ดู แล้วก็คอมเมนต์ไม่กี่คนมันก็ ไม่ได้ช่วยเหลือกันครับเป็นการเห็นแก่ตัวกันเกินไป คลิปดูหลายพัน คอมเมนต์ไม่เท่าไหร่เองครับ โอเคครับสามห้าหกเจ็ดเก้า สูตรที่ห้าครับ เดี๋ยวพบกับสูตรที่หก สูตรที่ห้าแล้ว สูตรที่หนึ่งได้ตัวไหนสูตรที่สอง ได้ตัวไหน อ่าสูตรที่สามที่สี่ นี่สูตรที่ห้าแล้ว โอเคครับ หลักสิบเป็นเลข คี่แล้วมาคู่ คู่คู่ขี้ขี้อยู่อย่างนี้นะ มีขี้ ตั้งกี่งวดนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ ขี้ห้างวด คู่คู่แล้วมาขี้มาคู่ แล้วขี้ขี้คู่ขี้ ขี้คู่ ขี้ ขี้ คู่คู่ นี่ก็ขี้ขี้ ขี้สองงวด งวดที่หกจะเป็นแบบไหน โอเค